สวัสดีครับ มาดูวิธีการ add camera VIVOTEK นะครับ แล้วก็การ add กล้องแบบ Onvif แล้วก็การ add กล้องแบบ RTSP กันนะครับลำดับที่ 1 นะครับให้เข้าโปรแกรม VAST2 นะครับ ให้เราใส่ username แล้วก็ password ให้เรียบร้อยนะครับ กด login เข้าไปนะครับ วิธีการ add กล้อง VIVOTEK นะครับ ให้เราเข้าไปที่ setting นะครับ เลือกที่ camera คลิกไอคอนนะครับ Add Camera ทำการ Add กล้อง VIVOTEK นะครับ โดยจะมี list ของกล้องขึ้นมานะครับ ที่อยู่ในระบบนะครับ ให้เราติ๊กถูกหน้า IP ของกล้องนะครับ เพื่อเลือกกล้องที่ต้องการบันทึก โดยคลิก Authorize Device นะครับ เพื่อใส่ Username และ Password ของกล้องกรณีที่มันถามนะครับผม ติ๊กถูกที่ Synchronize Camera นะครับ Time with System นะครับ เพื่อทำการกำหนดเวลาให้ตรงกับระบบนะครับ จากนั้นกด Add นะครับผม ต่อไปนะครับ วิธีการ add กล้องแบบ Onvif นะครับผม ลำดับแรกให้เราเข้าไปที่ Setting นะครับผม เลือก Camera คลิกไอคอน นะครับ แล้วก็เลือก Add Camera นะครับทำการ add กล้อง Onvif นะครับ ต่อไปจะมี list ของกล้องขึ้นมานะครับ ที่อยู่ในระบบนะครับ ให้คลิกตรงเครื่องหมายบวก และกด drop down นะครับ จะมีคำว่า Onvif นะครับ ให้เราใส่ IP นะครับของกล้อง Onvif ตามด้วยพอร์ตโปรโตคอลนะครับ โดยให้เลือกเป็น TCP นะครับ จากนั้นนะครับให้คลิก Authorize Device นะครับ เพื่อใส่ username password ของกล้อง นะครับ จากนั้นนะครับติ๊กถูกที่ Synchronize Camera Time with System นะครับ เพื่อกำหนดเวลาของกล้องให้ตรงกับระบบนะครับ จากนั้นกด Add นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการ add กล้อง แบบ RTSP นะครับ ทั้งนี้นะครับให้ทำการหาข้อมูลของกล้องที่จะทำการ add เข้าระบบ VAST นะครับ เพราะกล้องแต่ละยี่ห้อนะครับ จะมีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะครับ หรือสามารถถามเจ้าของ Product เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับ RTSP นะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ โดยยกตัวอย่างนะครับ เช่นกล้อง VIVOTEK นะครับ ให้เราเข้าไปหน้า IE นะครับ ในส่วนของ IP กล้องนะครับ เลือก Config นะครับ แล้วก็เลือก Network Streaming Protocol นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ RTSP นะครับ Access Name for Stream 1 นะครับ ดูไฟล์ที่นามสกุล live.sdp นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องนำไปใช้นะครับ จากนั้นนะครับจะมี list ของกล้องขึ้นมาที่อยู่ในระบบ ให้คลิกตรงเครื่องหมายบวก และกด drop down นะครับ จะมีคำว่า RTSP นะครับ ต่อไปนะครับให้ใส่IP ตามด้วยนามสกุล live.sdp นะครับ ตัวอย่างนะครับ 192.168.1.109 ทับ live.sdp นะครับ พอร์ตจะเป็น 554 นะครับ MAC address ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ โปรโตคอลจะเป็น TCP นะครับ จากนั้นกด add นะครับ ต่อไปนะครับให้คลิก authorize device นะครับ เพื่อใส่ username password ของกล้อง ต่อไปนะครับ ติ๊กถูกที่ synchronize camera time with system เพื่อกำหนดเวลาของกล้องให้ตรงกับระบบนะครับ จากนั้นนะครับกด add เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ